อะไรกันลูกอะไรกันอะไรกันโอ้ยดูนั่งทำตาละห้อย เด็กโดนตบ เด็กน้อยโดนตบใส่ชุดแปลกกว่าเขาใช่ไหมลูก ฮะ น้องพลอยไม่ทำน้องลูกไปทำพี่เขาลูกพลอยจ๋า พลอยจ๋า นั่งตาละห้อยกัน สาวน้อยใส่ชุดสวยจังเลยลูก วันนี้ ไปบ้านตายาย บ้านคนที่เคยหยิบแม่ถั่วพูมานะคะแวะซื้อน้ำเต้าหู้ไปให้ตาให้ยายกินนะคะ ตาบอกว่าเอาแมวน้อยไปแน่ว่าเอาอีกแล้ว ตาบอกเอาแมวน้อยไปแน่ ไม่รู้กี่ตัวแกบอกหลายตัวอยู่ คลอดที่บ้านแกนะคะ เอ้ยไม่งั้น คงต้องใช้วิธีเอาแม่เขาไปทำหมัน ยังไม่ได้ถามตาเลยว่าจับแม่เขาได้ไหม เอาแม่เขาไปทำหมันนะคะ แล้วก็เอาลูกเข้าไปที่นั่นแหละให้ตาเลี้ยงนะคะเดี๋ยวให้เขาเลี้ยงเป็นอิสระเอา เลี้ยงอยู่ในนั้นแหละเอาอาหารไปให้แกเอานะคะ ตาแกก็อาจจะเป็นตาขี้เมาแต่แกรักหมารักแมวนะ แกรักหมารักแมวมากๆเลยนะคะแกก็ให้ข้าวไม่แกก็บอกว่าอาหารหมดหรือยังที่ให้ไป แกบอกหมดแล้วหมดแล้วก็เดี๋ยวมาเอาใหม่ ให้แกมาเอาใหม่นะคะเพราะว่าแกจะมาเอาอาหารอยู่เรื่อย ทีนี้แม่เกียงก็ไม่คิดว่าแกจะมีแมวตอนนั้นแกจับแม่ถั่วพูมาแล้วไง จับแม่ถั่วพูมาก็นึกว่าหมดไปแล้วแกยังบอกยังมีอีกมาอีกนะคะ เนี่ยก็ต้องคลอดลูกอีกแล้วไม่รู้กี่ตัวแม่เกียงเปิดเข้าไปดูในห้องครัวของแกแกบอกแกขังไว้ในห้องครัวไปก็ไม่เห็นมีแมวสักตัวหนึ่งเพราะว่าห้องครัวแกเนี่ยเป็นรูใหญ่ๆแมวคงกระโดดออกจากห้องไปแล้วนะคะแมวน้อยอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปดูใหม่อีกทีนึง อย่างน้อยก็ตาแกก็รักแมวให้แกเลี้ยงไป เราเอามาไว้ที่นี่ไม่เก่งใช้ระบบนี้และใช้ระบบช่วยเอาไม่เอามาไว้ที่บ้านแล้วนะคะ จะไม่เอาน้องแมวไว้ที่บ้านแล้วใช้ระบบช่วยเอาช่วยอาหารเอา ช่วยอาหารแล้วก็ไม่สบายเอาไปรักษาให้เอาอย่างนี้เอาแล้วกัน ทำหมันให้เอาอย่างนี้เนาะใช้ระบบแบบนี้เอานะคะถ้าเกิดว่าเอามาไว้ที่บ้านเราเองทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ไหวจริงๆมันเยอะเกิน เยอะเกินไปเราก็จะไม่ไหวเอานะคะอย่าให้เกินกำลังเรา ก็เลยต้องทำแบบนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เกียงจะไปถ่ายคลิปน้องๆมาให้ดูนะคะว่าน้องๆอยู่กันยังไงบ้างจะเอาอาหารไปให้แก พรุ่งนี้จะเอาอาหารเฮ้ยใครกัดโอ้ย โอ้ยเนี่ยเขานึ่งชอบกัดนะคะเขานึ่งชอบกัดมากๆเลย โอ้ยคุยถึงไหนแล้วลืมเลยเนี่ย ลืมเลยกำลังยืนคุยดีเขานึ่งก็มากัดแขน ดีนะกัดไม่เข้า เนี่ยทำวัคซีนนี่ต้องเอาไปทำที่โรงพยาบาลนะคะ หมอเขาเก่งนะ ฉีด คากระเป๋าได้นะคะเก่งมากเพราะเขาไม่ให้จับเลย ไม่ให้จับวัดไข้ไม่ให้จับอะไรเลยดิ้นนะคะเลยต้องใส่กระเป๋า ไว้เหมือนเดิมแล้วหมอก็หาวิธีฉีดแต่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ โอ้ลุงปุ้นลุงปุ้นครับโอ้โห ทรงเท่มากเลย ทรงของลุงปุ้นตะวันอยู่สูงไปหรือเปล่าลูก น้องพลอยดอกแก้ว ส้มเทาๆ ก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีช่วยนะคะ แล้วก็ อย่าทำลูกอยากออกอยากออกแม่ยังไม่ให้ออกลูกแม่ยังไม่เสร็จงาน หนูออกมาไม่ได้เพราะว่า ไอ้เจ้านี้กัดคอไอ้เจ้าใบเงินกัดคอ น้องนะคะเนี่ยใบเงินเนี่ย กัดคอไผ่ทองนะคะแม่เกียง กลัวว่าจะพลาดขึ้นมาแต่ไผ่ทองเขายังเล็กอยู่เขายังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะเขายังเล็กอยู่ แต่เนี่ยเขากัดคอน้องแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปทำหมันเหมือนกัน แล้วก็แมวที่วัดป่าอีกตัวหนึ่ง เจ้าตังตังนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงต้องได้เอามาเนี่ยเขาถนัดเลี้ยงหมามากกว่านะคะเลี้ยงแมวอย่างเจ้าดำที่จากไปก็อายุหลายปีแหละเจ้าดำก็ป่วยก็ได้จากไปแล้วนะคะเจ้าดำที่พาขวัญใจออกมาจากป่านั่นแหละนะคะน้องได้จากไปแล้วนะคะน้องเป็นโรคไต โรคลิวคีเมียอะไรพวกนี้หลายอย่างเลยนะคะเจ้าดำ น้องก็ได้จากไปแล้วนะคะส่วนเจ้าที่มาใหม่เนี่ยตังๆเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่าทางพระเองก็ไม่อยากจะเลี้ยงเพราะว่าบางทีพระท่านไม่สะดวกกันนะคะที่ต้องเลี้ยงแมวหมาก็ยังอยู่ในกรงเนี่ยอะไรเงี้ยหมาก็อยู่ในกรงก็ได้แต่แบบเจ้าตังๆเนี่ยเขาก็เลี้ยงไม่ยากนะตังๆเลี้ยงไม่ยาก แต่ก็มาเอาอาหารที่นี่นะคะอาหารหมดก็มาเอาที่นี่ตังๆอ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวดูอีกทีนะคะอาจจะให้เขาอยู่ที่นั่นอาจจะอิสระกว่าหรือเปล่าต้องดูอีกทีนึงเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนนะคะ ถ้าทางวัดเขาพอดูแลได้ก็ดูแลไป โอ้ย ปัญหาหมาหมาแมวแมวไม่จบไม่สิ้น มีมาเรื่องใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆปัญหาหมาแมวอ่ะ เรื่องใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่รู้จะทำยังไง คนคนหนึ่งจะมาช่วยทั้งหมดมันก็ไม่ได้อีกเนาะโอ้อยากออกมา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 แม่นั่งเฝ้าแม่นั่งเฝ้าโอ้มามา มาโอ้อยากออกได้ยินเสียงแม่เอามาลูกมามา มาโอ้มา ออกมาออกมา มาลูกมา นี่ได้ออกมาแล้วดีใจดีใจ กระโดดใหญ่เลยได้ออกมาแล้ว ไผ่ทองได้ออกมาแล้วนะคะ ดูเขาปีนดูเขาปีนตัวแสบ แสบจริงๆแสบมากปีนปีนออกมา เก่งมาก อันนี้ไม่ใช่ไผ่อันนี้ไม่ใช่ใบเงินนะคะอันนี้เป็นดวงเด่นนะใบเงินอยู่ในห้องแล้วนะคะ นี่แยกกันอยู่ ไม่ให้มายุ่งกับไผ่ทอง เดี๋ยวไผ่ทองท้องขึ้นมาเป็นเรื่องเลย แต่เขายังเด็กอยู่ก็ยังไม่น่าหรอกนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้พลาดไปหรือยังก็ไม่รู้ เขายังเด็กมากเลย ยังไม่ถึงวัยที่ต้องทำหมันนะคะ ตามแม่ตามกลิ่นขาแม่ งั้นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะไปถ่ายคลิป น้องแมวลูกแมวให้ดูนะคะว่ามีกี่ตัวนะคะเดี๋ยวจะเอาอาหารไปให้ตาเขานะคะให้แมวกินเนาะ แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ